สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่เลฟซีสุขุสุคน เมื่อนี้ก็จะมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านหนองน้ำเข้มอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีกับแม่บุญร่วมครับพี่น้องเมื่อนี้แม่บุญร่วมเอามาฝากพี่น้องอีกแล้วครับพี่น้อง เพิ่นจะมาฝากพี่น้องเขาจากโตเดี๋ยวเขาไปสอบถามแม่บุญร่วมกันได้เลยครับ
จ้าสวัสดีค่ะมื้อนี้เอามาฝากหนึ่งโคมกับแม่สาวน้อยอีกแม่หนึ่งจ้า
ครับหนึ่งโคมกับแม่สาวน้อยตัวหนึ่งเนาะ
จ้า
โคมนี่แม่นี่ตั้งชื่อแล้วบ่ครับ
ยังจ้า
ยังบ่ทันตั้งชื่อถ้าผู้ใดสนใจเอาไปก็จังตั้งชื่อเอาเนาะ
จ้า
ครับ เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับแม่นี่
แม่เพื่อนนี่เป็นสายไอ้เพชรอุดรจ้า
สายเพชรอุดรเนาะเป็นหูฟ้อนล่ำเป็นเจ้าเนื้อ
หูฟอนล่ำจ้า พ่อเพื่อนจ้าพ่อเพื่อนเป็นพ่อคุ้มฝูงเป็นลูกของเพชรอุดรจ้า
อ๋อครับ ความสูงเพิ่นเท่าใดครับแม่นี่
134บวกอยู่จ้า
134บวกครับพี่น้อง ขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะ
ค่ะบ่ถูกบ่ถอนหางบ่ดอกค่ะ
สถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับ
ยังค่ะเพิ่นหัวจะมีลูกน้อยน้ำก้น
อ๋อนี่เป็นลูกน้อยเนาะเพิ่ง
จ้าลูกเขาจะได้เดือนหนึ่งกับ10 มื้อจ้า
อ๋อเดือนหนึ่งกับ10 มื้อเพิ่นเป็นสายใดครับลูกสาวเพิ่นนี่
ลูกสาวเพิ่นเป็นลูกสาวเบิ่มจ้าแต่ว่าใบหลอดหาย
อ๋อใบหลอดหายเนาะลูกสาวเบิ่มพันล้านครับพี่น้องได้จักอาทิตย์แล้วก็
จ้า ได้เดือนกับ10 มื้อจ้า
เดือนกับ10 มื้อเป็นลูกที่ใดครับลูกแรกครับพี่น้อง
ลูกแรกค่ะ
โคมแม่ลูกนี่เปิดราคาหลายปานใดครับ
เปิดไว้77จ้า
77 77,000 บาทเนาะ
จ้า
ต่อรองได้แม่นบ่ครับ
ต่อรองได้คือเก่าจ้า
ต่อรองได้ครับพี่น้องเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
081
081
239
239
1645จ้า
1645ครับพี่น้อง
จ้ากล้วยหูหูจ้า
ครับเดี๋ยวเบิ่งอัตลักษณ์ของแม่เพิ่นครับเพิ่นน้อง เบิ่งอัตลักษณ์ของเพิ่นครับพี่น้อง ครับเบิ่งท้ายครับพี่น้อง ท้ายเงาหางครับพี่น้อง นมซีเต้าครับพี่น้อง ครับมีแม่ห้างเปิดซินอีกครับพี่น้อง ครับนี่ครับแม่ห้างเปิดซินครับพี่น้องสองดอกครับ ครับลำตัวใหญ่หนาครับ สำหรับแม่นี่ ครับ
แข้งขางาม
ลูกตัวนั้นเพิ่นลูกที่ใดครับ
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกเนาะ
ลูกก็งาม
ครับเบิ่งอัตลักษณ์ของแม่เพิ่นครับพี่น้องมีขวัญครับพี่น้องมีขวัญหาบแอกครับพี่น้องนี่ ขวัญหาบแอกครับ ลำตัวยาวครับพี่น้อง ยาวอ่างลึก
ยาวใหญ่เนื้อหนังดีหนาดี
ครับเบิ่งด้าน
ข้อตัน
เดี๋ยวด้านหน้าไม่พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ
จ้ะ
ด้านหน้าเบิ่งด้านหน้าครับพี่น้องเขา
จ้ะไอ้ละ เขาสวยค่ะ
สวยเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นครับเป็นหูครับพี่น้องหูฟอนล่ำ
หูฟอนล่ำจ้า
ครับเบิ่งหัวโหนกหัวโน้นดีมีตาแต้ม
จ้าหูดอกหูนุ่นหัวใหญ่
ตาแต้มแจ่มจ้ำ
จ้าครบจ้า
คออ่อง ครับพี่น้องคออ่องถุงน่องขาวครับพี่น้องบักเผาใหญ่
เลือกมะพร้าวใหญ่จ้า
เล็บแข้งเล็บขาดีครับ สำหรับแม่ลูกครับพี่น้อง เปิด 77,000 บาทเนาะ
จ้า
ครับพี่น้องกลับมาเบิ่งน้ำแม่บุญร่วมครับ มื้อนี้มาฝากพี่น้องเฮาแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องครับ อัตลักษณ์ดีครับเดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นอีกจักน้อยครับ
ลูกงามลูกได้เดือนก็10 มื้อ
ครับเบิ่งลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องโอ้ครับ ลำตัวดีครับ สวย ขนหลายครับพี่น้องเป็นสีดอกเหล้าหน้าสวยเป็นลูกตัวแม่ครับ เดี๋ยวหกมาหาแม่เพิ่นอีกครับพี่น้อง ครับ ครับเบิ่งครับแม่เพิ่นก็สวยครับพี่น้องเอาดึงย่างมาพี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมท่าย่างท่าเดินครับพี่น้อง เพื่อตัดสินใจเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้อง
กล้วยยางงามเดินงามเดินสวย
ถ้า ครับเป็นท้องว่างเนาะแม่นี่เนาะ
ท้องว่างค่ะเพราะว่าเพิ่นหัวจะออกลูกได้ร้อยได้เดือนกับ10
ท้องว่างครับ
มื้อ
เพิ่งออกลูกได้เดือนกับ10 มื้อครับพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจ เอาไปใส่พอพันธุ์จังจัดไปครับ
จ้ะ
ตัวต่อไปเลยครับ ครับมาชมตัวที่สองครับพี่น้องตัวที่สองนี่ตั้งซื้อหรือบ่ครับแม่นี่
ยังคือกันจ้ะ
ยังเนาะ
จ้ะ
ถ้าผู้ใดสนใจก็จังเอาไปตั้งครับพี่น้อง เพิ่นเป็นสายใดครับแม่นี่
สายเพชรอุดรคือกันจ้ะพ่อเพิ่นก็เป็นสายเพชรอุดรพ่อกุ้งปุงคือกันจ้ะ
สายเพชร อ๋อครับพี่น้องเป็นเจ้าเนื้อ
กล้วย มาคอกเดียวกันจ้ะ
เป็นเจ้าเนื้อเนาะ
จ้ะเจ้าเนื้อจ้ะ
ครับ อายุได้จักปีแล้วครับแม่นี่
ปี7 เดือนจ้ะ
ปี7 เดือนครับพี่น้อง เปิดราคาหลายปานใดครับแม่นี่
เปิดไว้49กับ500จ้ะ
49กับ500ครับพี่น้อง 49,000 บาทกับ500เนาะ
จ้ะ
ครับต่อรองได้
ต่อรองได้คือเก่าค่ะ
ต่อรองได้ครับพี่น้อง
ข้อตันจุลูปานกล้วยผูค่ะ
อ๋อครับข้อใหญ่ข้อหนาเนาะปานข้วยผูครับพี่น้องเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นครับพี่น้อง
ข้อบักใหญ่ จ้ะ จะเป็นกล้วยแม่จ้ะ ตัวเงา
หลัง ตรงครับพี่น้องแข้งขาขาใหญ่ขาใหญ่ด้านหน้าครับเล็บน้อยกอดดีครับเล็บสวยบ่มีตำหนิหยังเนาะ
จ้ะขาใหญ่ บ่มีตำหนิจ้ะ
ครับพี่น้องเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นครับ
กล้วยหู
ท้ายครับพี่น้อง
จ้ะ
ท้ายครับพี่น้องเงาหางใหญ่ ครับพุ่มหางสวยครับพี่น้องเบิ่งนมครับ นมสีเต้าครับพี่น้อง นมสีเต้าสวยๆเลยครับ แข้งขาดีครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ ครับเบิ่งลำโตครับ ลำโตหนาเอาหมุนมาพี่เลยครับ หมุนไม้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ชมครับเพื่อทายางทาเดินครับ สีสวยสลับแม่นี่ตันครับพี่น้อง
กันค่ะ
ตันหนาครับ สวยครับเบื้องด้านหน้าครับ มาเบื้องด้านหน้าครับด้านหน้ามี
ห้วยเชียงเชียงหู
ครับ ด้านหน้ามีตาแต้มครับพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวครับเขาเปิดดี
จ้าเอื้อกบักเผาใหญ่จ้ะ
ครับเบิ่งมีเอาก้มหัวลงจะ
จ้ะ
มีขวัญสองทางหัวหมอท้องครับเบิ่งลำตัวครับพี่น้องโอ้สวยไง ครับสำหรับแม่สาวน้อยครับเบิ่งอ่องข้อครับสองอ่องบักเผาใหญ่
จ้ะยืนสวยๆลูกยืนสวยๆยืนสวยๆอ่ะงามคักคุณ
เล็บแข้งเล็บขาดีครับ ครับงามครับโอ้งามครับพี่น้อง เปิดอยู่ที่
49,500 บาทจ้ะ
ครับ ครับพี่น้องก็เห็นแล้วก็มาจับจ้องมองหาเอาครับน้ำแม่บุญร่วมครับมื้อนี้จัดแม่นางตัวหนึ่งกับแม่ลูกเนาะ
จ้า
ครับมื้อนี้เอามาฝากพี่น้องเฮา งามๆสวยๆน้องราคาเกษตรกรครับแม่บุญร่วมเอามาครับ
จ้า
ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า